สวัสดีครับ ผมอำนาจแก้วโบราณครับ พนักงานเหรียญกษาปณ์ศูนย์ขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ นวัตกรรมนะครับ เครื่อง ไม่ใช่เครื่องครับ เป็นอุปกรณ์ต่อถุงม้วนถุง นะครับ ที่เราทำขึ้นมาเพื่อลดขั้นตอนในการทำงานนะครับ เพื่อ ลดเศษขยะที่เรา เหลือเศษนะครับ อย่างถุงนี้ครับ เหลือเศษอย่างนี้นะครับ เราก็ นำมาใช้ได้นะครับ ไม่ต้อง เป็นขยะ ทีนี้เราจะเริ่ม สาธิตวิธีการต่อนะครับ เราเอาม้วนที่เต็มนะครับ ใส่ไว้ในอุปกรณ์นะครับ ครับ ทีนี้เดี๋ยวให้พี่เขาสาธิตให้ดูนะครับ เรานำม้วนที่เต็มนะครับ ใส่เข้ากับอุปกรณ์นะครับ ทีนี้ เศษที่เรา ใช้งานแต่ละวันนะครับ มันจะเหลือประมาณนี้นะครับ เราก็จะนำไปรวมกับ ม้วนใหญ่นะครับ นี้ ก็ควรระวังนะครับ ต้องต่อให้มันถูกด้านนะครับ ต้องตัวหนังสือไปทางเดียวกันนะครับ ถ้างั้นถุงจะไม่กลางนะครับ นะครับ พอเราได้ตำแหน่งแล้วเราก็เอากิ๊บดำหนีบไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ถุงมันเคลื่อนนะครับ นะครับ ได้แล้ว ทีนี้ก็ดึงสกอตเทปมานะครับ ปั๊บ ให้ได้ความยาวที่เราต้องการนะครับ นี้ก็ติดเลยนะครับ ปั๊บ ติดแล้วนะครับ นี้เราก็เอากิ๊บออกนะครับ นี้ก็ทำการม้วนเศษถุงเข้ากับม้วนใหญ่นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ ติดสกอตเทปไว้นะครับ เพื่อ จะได้ใช้ในคราวต่อไปนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ